เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับอยู่นี่ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Accord นะครับตัวท็อปสุดเลยสวยกริ๊บครับสภาพดีมากเจ้าของดูแลอย่างดี ปี 02 นะครับเป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม เครื่องดีเกียร์ออโต้เบาะไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเครื่อง F23A VTEC เดินเรียบเงียบ เหยียบพุ่งครับขับดีวิ่งดีแน่นอนครับ Honda Accord นะครับช่วงล่างแน่นหนึบนิ่มนวล เกียร์ออโต้เปลี่ยนครบ เข้าครบทุกเกียร์เช้าๆไม่ต้องรอเลยครับไม่มีกระตุกไม่มีกระชากเกียร์อย่างดีครับ ช่วงล่างแน่นนุ่มเลี้ยวไม่ดัง บอดี้เดิมสีสวยครับภายในเดิมๆเบาะหนังปรับไฟฟ้า ไม่ขาดนะครับอาจจะมียับบ้างตามรูปนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเกียร์ออโต้ ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ ประตูสมบูรณ์ทั้ง4บานระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ มีเครื่องเล่นเสียงครับบลูทูธ Wi-Fi YouTube ดูหนังฟังเพลงกันไม่เหงาครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ภาษีพรบไม่ขาดนะครับเลี่ยมชุดโอนครบคู่มือบุ๊กสวิตจากศูนย์ยังอยู่ครบ เจ้าของดูแลอย่างดีครับ ยางอะไหล่ยังมีให้ครับเป็นยางอะไหล่จากป้ายแดงนะครับตั้งแต่ป้ายแดงเลย ราคาเปิดมาที่ 59,000 บาทพิกัดดูรถอยู่บางขุนเทียน สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ